มันไม่เคยโหลดนานขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งไอเบสมาเล่นด้วยคิดว่าไงวะ ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยผมก็เพิ่งมา
โอ้ย
แย่แล้ว
ไม่พี่เอ๋ยคอมแรงอยู่แล้วไง
ไม่สเปคเดียวกันเลยกับของพี่เอ๋ย
เฮ้ยแล้วไม่กลายเป็นลิซ่าอเล็กผมไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยกระตุก
เอ้ยโย
ใครอ่ะ
อยู่ใกล้กัน
เราเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน
เราจะสามารถกด Q เพื่อดู quest ได้ค่ะพี่เบส
Q เพื่อดู quest เสียงอะไรวะ
ตอนนี้เขาเล่นลำโพงพี่
มาดูนะเกมกระตุก ไอ้อย่าเพิ่งมานะผีตอนนี้
ของที่นี่พี่เบสอยู่ไหน
ไหนโอ้ยเดี๋ยว
กระตุกเหรอพี่ต้องปรับไปนะ
กระตุก
เบามากเลยพี่เอ๋ยปรับไหม
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเกมกระตุก
พี่เอ๋ยแปลงร่างเป็นพี่เบสเสเลย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ใครไล่กู ผีไล่ช่วยด้วยผีไล่ผีไล่ ผีไล่
คือทุกคนคือเมื่อกี้พี่เอ๋ยแปลงร่างครับพี่เบสบอกว่าพี่เอ๋ยแปลงร่างครับพี่เบสหรอพี่เอ๋ยตอบในร่างผีว่าไม่ใช่
อ้าว เดี๋ยว กด Q เพื่อใช้ตาทิพย์
หนูอยู่กับพี่เบสนะ
เกิดรวมใช่ปะ
เอ้ย
อันนี้คือเกิดรวมเหรอ
เกิดไม่รวมแต่เหมือน
มัน
รวมเลยวะ
กด Q เพื่อใช้ตาทิพย์
82
Q ฮะ อะไรนะ ว่า
กู ไอ้ ซีแม่งโลกโคตรง่ายเกมนี้
จริงเหรอ เดี๋ยวกูจัดการเอง เข้าประตูเลย
ไอ้ประตูนี้มันเปิดยังไง
ไป
โหลขอรหัส
8622 8622
4622 4622
พี่
นี่คืออะไรอ่ะ
จะเชื่อใคร
อ้าว
โอ้พี่ไม่เชื่อหนูเฉยเศร้าอ่ะ
ไม่อันนี้เชื่อน้องแพทไง
จำไม่ได้น้องแพทจำตรงนี้ไม่ได้อ่ะเนี่ยหน้าประตูนะ
ไอ้ซิก
วิ่งผ่านไปตรงนี้
ซิก
เลยเพิ่งกินเลย
ซิก
อ้าว
กูมี
เมื่อกี้มีคนกินเลือด
เดี๋ยวไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้มีแทนนี่อยู่ตรงนี้คนเดียว
ไอ้ซิกแม่งโลกโคตรง่ายเกมนี้เวลาเป็นนะ
ไม่ใช่สองคนใช่กับ
แทนนี่ทั้งนั้นอ่ะแทนนี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย ว้ายไปแล้ววู้ฮู้ ว้าย คือชั้นบนดีกว่า เฮ้ย ใครมา
ไอเจเป็นพี่ไอเจเพิ่งซื้อเปิร์กนี้มาแล้วมาถามแทนนี่ว่าเล่นยังไง
เอ้า เฮ้ย
หมดเลยพี่
เรียบร้อยเลย
อาถรรพ์
ตัว โอ้โหแล้วเจอกันสองคน
จงตื่นขึ้นมาไอ้หนุ่ม
ผีได้เหรอดิ
ไอ้ซิก ไอ้ซิก ไอ้ซิกอยู่ไหน
อะไร
มาทำ quest พี่ทำ quest
กูช่วยมึงเนี่ย
อะไรมึงช่วยอะไรกู
เอ้ากูผู้พิทักษ์มึงเนี่ยมึงไม่ตายเห็นไหม
เอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่เบส
เออ
เป็นพระคุณอย่างสูง
แม่ไอเจมันไปทำอะไรเยอะ
ต้องถ่ายรูปก่อน
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ยขอบคุณมาก
เฮ้ยใครเดี๋ยวใครทำอะไรอ่ะเฮ้ย ข้างล่างเขาทำอะไรกัน
อะไรอ่ะ
ยิงพี่เจตรงนี้พี่เจตรงนี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย มันยิงผ่านได้ด้วยเหรอ
เป็นอะไร ไม่
เป็นอะไร
เจม
ไม่ได้เป็น
หมด
พี่ไม่ได้
กดยังไงกดยังไงกดยังไง
เอานีน่าเลยเอานีน่าก่อน
ไอ้จาง
เดี๋ยว
ไอ้ห่า
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ชิตฟัก เฮ้ย
พี่เอ้ยเลย
พี่ติ๊กเป็นเอ้ยไม่ใช่พี่จิ๊บอ๋อตายไปแล้วนี่หว่า
ตายแล้ว
เฮ้ยฮัลโหลใครโหวตผมเนี่ยอย่าโหวต
ไอซิกไม่ได้เป็นไอซิกมันโดนฆ่าตอนแรกไง ใครอะ
พี่เต้เป็นแล้วพี่ยิงหนูทำไมล่ะ
ยิงพี่ก่อน
ช่วยด้วยพี่โมเด
อุ้ยแดงมาเลย โอ้โอ้โอ้เกิด ใครอะ
พี่เจม
อ้าว
แต่มีนักมวยไม่ใช่เหรอเราอ่ะมีนักมวยป่ะ
มวยยังดีไง
อุ้ยมันเดี๋ยวทำไมกระตุก
กดวีคุยกับกูนะ
ทำไมมันกระตุกวะ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบพี่อ่ะ
เฮ้ยเอ้า
พี่ด้วยพี่โมเดต่อยผม
เอ้ยใช่ไหมวี
ทำไมพี่
โอ้ย
เราไม่ควรโหวตกันพี่เราไม่ควรโหวตกันเอาจริงไม่โหวตไม่โหวตใจเย็นใจเย็น
7 8 1
เข้าไงวะ
กูให้เวลามึงขอโทษกู ขอโทษ พี่เห็นด้วยเหรอ
ไปยังไงอะไปตรงห้องอ๋ออยู่ทางนี้นี่หว่า
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่แหละ
ให้คนอื่นซื้อบ้าง
โอ้ยเทนนี่
เทนนี่อะไรล่ะเทนนี่ซื้อของ ไอ้ก็
ใครทำเต้
หน้าโหวตเป็นไอ้เจมเนี่ยอเล็กเนี่ยอเล็กมาต่อยผม
ไม่แล้วพี่มันนอนบังอะไรเนี่ยพี่ไม่รู้
กระตุกกระตุก
โอ้โห เจมันต่อยมั่วเลย
เดี๋ยวผมจะทำด้วยพี่อ้าว มันแย่งกันทำเหรอ
ปล่อยรอบกับ
เอ้ย เอา
ผมโคตรเหนื่อยเลยพี่เบสจะโหวตผมพี่
เดี๋ยวพี่จับแทนนี่ขึ้นมานะ
ไฟไหม
ไม่จับอย่าเพิ่งจับ
อ๋อจับไม่
ขึ้นมาเองพี่
อ๋อกด E นี่คือไม่ได้จับเหรอ
ไม่จับไม่จับ
อ๋อได้
ระหว่างเรามาต่อยเนี่ยคนอื่นแม่งก็ไปพังกันนู่นหมด เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันผมว่าสามคนเนี่ยเราไม่น่าเป็นผีคน
โอเคโอเค
อุ้ยเชี่ยแม่งวิ่งมา
ไม่เป็นเหมือนกันไม่เป็นเหมือนกันไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่
พี่ไปไหนมา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นู้นมาแล้วพี่ไปเจอน้องแพทมาเหมือนกัน
แพตตี้กับ
ทำ quest อะไรพี่
ฮะทำ quest กดส้วม
ผมจะบอกให้ตอนนี้ผมค่อนข้างเชื่อคนที่ซื้อกล้องมาเลยนะว่าเป็นคน
เฮ้ย อยู่แบบห้องซื้อของแม่งเยอะมาก
หน้าโรงแรมมาเลยครับผมมี
เจมส์เดี๋ยวเจมส์มึงจะต่อยทุกคนไม่ได้นะกูถือนี่กูถือกล้องนี่กูบันทึกสดอยู่นะกูแบบไลฟ์สดอยู่นะ
รวมตัวกันที่หน้าโรงแรมดีครับ
กูไลฟ์สดอยู่นะเฮ้ยเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เจมส์เราจะดูยังไงอะเราจะดูยังไงอะ เราจะดูยังไงเราจะดูยังไง
อะไรวะ
เราแอบอย่างเดียวพี่รอคนอื่นโดนเรารอคนอื่น
เราจะดูยังไง ไอ้เจมส์มือถือ เจมส์มือถืออะไรอะ
ผมถือโซ่ล่ามเดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะล่าม
อะไรอยู่แบบเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใครกดอะไรตรงเนี้ยน้องแพทไงนี่ไง
อะไรอะ
พี่เอกจะฆ่าเราหรือเปล่าพี่เอกเมื่อกี้
เฮ้ยไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ฉายอยู่เนี่ย เบสไอเบสแปลงร่างหน่อยดิแปลงร่างหน่อยเบสแปลงร่างหน่อยอัพหน่อยแอบแปลงร่างมาแล้วมาที่เดิมได้ปะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
พี่ได้ยินขวาขวาขวา
ไปไงวะ วิ่งช้าจังวะ
มาเฮ้ย
ไปอะ เฮ้ย
พี่เอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่พี่เอกพี่เอกอยู่กับกูเมื่อกี้
ทำไมปกป้องกันพี่เอาไปหนึ่งโหวตพี่เจมส์
อะไรวะ
เฮ้ยของจริงพี่เอกไม่ได้เป็น1,000,000% 1,000,000%
ใครอะ
มึงทำขนาดนี้แล้วแม่งยังสงสัยกูกันอีกเหรอวะ
พี่เอกแปลงร่าง
เฮ้ยใครอะ
หนูเอง ถ้าเรามากดตรงนี้ได้มันก็จะ
อันนี้อะนะเครื่องตรวจเฮ้ยเอ้าเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้น่ากลัวแล้ว
ได้รหัสมาแผ่นหนึ่งอะ
ใช่มันต้องใช้หลายคนแบบว่า
เฮ้ยมันระยะมองเห็นมัน
เว้น4 6 4เว้น4เว้น6เว้น6
แสดงว่าพี่เป็นคนดีนะเพราะถ้าผีจะเห็นทุกเลข
อยู่ไหนอะ เฮ้ย
ตอนนี้ยังไม่มาแต่ว่า
เราจะรู้ได้ไงว่าเขามาหรือไม่มา
มากูได้ปะ
มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบวิ่ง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 อ่ะเป็นแบบระเรื่อระเรื่อวิ่งมาอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ
ไอเบสได้ยินปะเนี่ย
มาแล้วพี่ไป
กำลังฆ่าพี่เลย
นี่ไง
ไม่นะใครไม่รู้ค่ะพี่
พี่เอกอีกปะอันนี้เอาพี่เอก
ไม่พี่เอกไม่ได้เป็นผมอยู่กับพี่เอกผมจับตาดูอยู่ขาดพี่เบสหรอพี่เบสหายไปไหนอะ
กูอยู่กับน้องแพทกูอยู่กับน้องแพทอะไร เดี๋ยว
ว่าพี่เบสแหละเมื่อกี้
ไอเบสต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
ทำไงวะทำไงต่อวะ ทำไงต่อทำไงต่อ
พี่แต่ผมว่าพี่เอกเป็นแน่เลยเหมือนเขากำลังซื้อใจผมไม่รู้
ใช่แล้ว พี่ไม่เอาละพี่ว่าแทนนี่นี่แหละ
ไม่ใช่พี่ผมมาเป็นคนดีพี่
แต่ไม่แล้วแทนนี่ไล่พี่ทำไมแทนนี่ไล่พี่ทำไม
ไม่ผมแค่อยู่กับพี่ไง
ไม่แทนนี่ไล่พี่ทำไม
ไม่ผมจะสอนวิธีการเล่นเกมนี้ให้
ไม่เอา
ไม่ได้สอนวิธีการหนี
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ แทนนี่
กลัวผิดคน
แทนนี่ไม่เอาพี่ขอเล่นพี่ขอเล่น
พี่ ผมว่าตอนนี้เรากำลังหลอนกันเองนะพี่
อุ้ยอย่าเข้ามา
อุ้ย quest เหลือตรงนี้
แทนนี่อย่าเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำ quest ก่อน
คือ quest แหละ
จะผิดภาพพี่อุ้ยเหลืออีกไม่กี่ quest
อุ้ยโทษ คนละหมัดคนละหมัดโทษ
คนละหมัดคนละหมัดกดทำ quest ก่อนพี่ อุ้ย quest แล้วนะสุดท้ายแล้วพี่แล้วเรารอดแล้ว
เบสตัดไฟหน่อยเบสติดตัดไฟหน่อยเบส
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย
นี่ไงเป็นตัวเลยพี่เอกอะ
โอ้ยคอมโบทำไมวะ เมา เอ้ย ใครอะ ทำไมตีไม่ได้อะ ทำไมตีไม่ได้
อย่าบูลลี่ ไปดูสิหนูอุตส่าห์หนีได้อะ
พี่เอกกับพี่เบสเป็น พี่เอกเป็น100% 100% แล้ว 100% เลยแพทตายไปแล้ว
ไม่ใช่พี่อยู่กับน้องแพท อ้าว ลิฟต์เหรอ
สวยเลยเบส
ทำอะไรได้บ้างวะ
สวย แปลงร่างค่าเลย
ว้า
แกมันหล่น อ้าวเราตายเฉย โถ่เอ้ย
เฮ้ยเอกกินเลยกินเลยทำลายเลยเอก
กินห่าอะไรกูทำ quest
แต่อ่ะดูไงอ่ะเราดูไงว่าทำ
มาดูมึงดูหลอดข้างบนกันเลยขึ้นอ่ะเห็นไหม
อุ้ย
เห็นไหม เป็นพยานให้กูนะกูอะคนดี
เป็นกูเป็น
แต่แป๊บนึงอยู่กูก่อนไอ้เบสอยู่กูก่อน
ชัดเลยเออ เป็น อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กูจะ
อะไร
protect
protect
อ๋อโอเค โอเคกู protect มึงละ
ไง
อ่ะ
มึงเอาด้วยไหมสักหมัดหนึ่งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกู protect มึงเดี๋ยวกู protect มึง
protect protect protect
protect แล้วมันมี protect คนเดียว
protect เออ protect ไปคนละอัน
มันไม่แป๊บมึงเวลาใช้ skill มันมีท่า
จริงเฮ้ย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 
มึงอยู่ใกล้ไป
อย่า กู protect แล้ว
protect ใคร protect ใครไปอ่ะ
protect มึง
แต่เอกอะของจริงเอกมาทำ quest แล้วหลอดเด้งนะมึงอะ
เออไอซีมึงยังไม่ทำ quest แล้วหลอดเด้งเลย
อะไรนะ อะไรดอดเด้ง เฮ้ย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 
ตามเขาตัด
ชิบหายแล้วมึงเลย
วัด ก้มหน้าก้มหน้าปะล่ะ
ขอเข้าไปด้วยดิ
ก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้า ก้มหน้า ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ติดติด
พี่เอ๋ยเป็น
โดดเด้งโดดเด้งโดดเด้งเลย
วัด ก้มหน้าก้มหน้าปะล่ะ ก้มหน้าก้มหน้า แปลงร่างป่ะเจมแปลงร่างเปล่า
ไม่ใช่ข้างหลัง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 
มีเหรอเดี๋ยวติด
Shit fuck shit fuck shit fuck shit fuck มุม A มุม AP มุม OP อยู่ไหนวะ นี่มุม OP มุม OP เชี่ยตาเห็นอีก มุม OP มุม OP เดี๋ยวเราวิ่งกันตรงนู้น shit fuck shit จึกจ้า ใครอ่ะ
เจมมาดิเจมแบมบูโซ่มาแล้วแปลงร่าง
ใครเป็น
เหรอพี่เป็นนี่
ไม่ใช่กู จะบ้าเหรอ เจม
โดนแล้ว
ใครเป็นอ่ะมึงเหรอ
โดน ไม่ใช่กู
ไอ้ซิกมึงเหรอ
จะทำกู
ใช่กู ไอเบสกูว่าไอเบส
มันเหลืออยู่แค่นี้เฮ้ยมันยังไงเนี่ยไม่ใช่กูแน่นอนกู
ไอเบสอะไร
100%
ไอเบสอะไร
ไม่ใช่กูเฮ้ยอย่า
เฮ้ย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 
ไม่ใช่กูเนี่ยไอเบสเปิดก่อนนะ
ไม่มึงเล็งกูก่อนดิเฮ้ยไม่ใช่ซิกมันเล็งกูก่อน
ไอเบสเลยแม่งผีชั่ว
ไอซิกมันเล็งกูก่อน
ผีชั่วผีชั่ว
เสียงมันดูไม่น่าเชื่อเลย
ไอซิกมันเป็น
ไอ้เบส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 ระวังต่อยเลย
ไอซิกมันเป็น
มึงเรียนหมัดมวยมาปะเนี่ย ไอ้จิ๊กมึงโดนกูมึงโดนกู
ไม่ใช่กู
ไอ้เบส
ไม่ใช่กูอย่าลุมมึงอย่าลุมไอ้เบสไอ้เบส
ใครวะ
ไม่ใช่กู
ใครใคร ใคร
ไม่ใช่กู
มึงต่อยกูทำไม
โอ้
ไม่ โอ้โหต่อยกูทำไมเนี่ย
กู
พยงลายตีกัน
ยังไม่เลย
กู